ทุกคนเราจะปั่นจักรยานไปต่อโต้งหาทุกคนดังมากอยู่ร้านเขาจะแน่นนะฮะจาก Home resort ไปประมาณกิโลกว่าๆทุกคนเดี๋ยวเราจะปั่นไปนะจ๊ะ นี่ฮะทุกคนดูบรรยากาศสิ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
เห็นไหม บอกทางแหมยังไม่ได้ถามเลย บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เราจะไปเอ่อร้านข้าวขาหมูต่อโต้งกะเพราหมูตุ๋นกะเพราหมู กรอบอะไรประมาณนี้ฮะที่นี่ดูเสียงจิ้งหรีดนี่ดอก ยุงทองทุกคน นี่จะเป็นสามแยกนะฮะออกมาใครจะรอรถสองแถวแอร์ก็รอตรงนี้ได้เลยฮะเข้าเมืองพิษณุโลกเข้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ซ้ายมือจ้าเดี๋ยวเราเพิ่งบอกทางฉันกำลังพูดอยู่ นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปมอนอยทุกคนมหาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัย ใช่ไหมฮะเนี่ยต่อรอตรงนี้เลยถ้าเกิดใครจะมาสองแถวยี่สิบห้าบาทหาติดแอร์นั่งชมเมืองมาสบายสบาย นี่ฮะทุกคน เดี๋ยวเราจอดรถแป๊บหนึ่ง ว้ายทุกคนแยกหนองอ้อเลี้ยวมา ห้าสิบเมตรเขาบอกสองกิโลเวอร์น่ะสิริเธอบอกทางฉันผิดใกล้นิดเดียวทุกคน ออกมาแบบไม่ทันแบบฉันยังไม่ทันปั่นจักรยานได้ถึงกี่ปั่นเลยอ่ะ ตายแล้วใกล้มากเลยทุกคนนี่ไงต่อโต้ง ใกล้มากใกล้ Home resort มากๆเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเนาะ เนี่ยทุกคนสี่แยกหนองอ้อแล้วร้านอยู่ตรงเนี้ยมันบอกว่าสองกิโลจาก Home resort Home resort ก็เนี่ยไปตรงนี้นิดเดียวเอง เนี่ยไปร้อยเมตรก็ Home resort แล้วเนี่ยร้านอยู่ตรงเนี้ยมันบอกว่าสองกิโลงงไหม ว้ายทุกคนดูสิต่อต้มก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นขาหมูมีกาแฟสดด้วยทุกคนเนี่ยแยกหนองอ้อเห็นไหม นี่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 แยกหนองอ้อ เดินมาประมาณร้อยเมตร มันบอกว่าสองกิโล โอ้ยทุกคนดูสินี่ ใกล้มากเลยทุกคนอยู่ตรงข้ามกับเนี่ยฮะการประปาเลยทุกคน อ่ะ ถึงแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนี่ตอนเที่ยงจะเต็มเลยนะทุกคน งั้นเราต้องรีบมาก่อนนี่สิบโมงครึ่งทุกคนเราจักรยานรีสอร์ทมาเห็นไหมแยกหนองอ้อตรงไปประมาณอีกไม่ถึงกิโลก็เป็นมหาวิทยาลัยนเรศวรเลี้ยวซ้ายที่เรามาเมื่อกี้ก็เป็น Home resort ไง ปั่นมาแป๊บเดียวยังไม่ถึงสามนาทีเลยถึงแล้วทุกคนนี่ฮะ ทุกคนคนเริ่มมาแล้วฮะ อุ้ยอันนี้นกอะไรอ่ะทุกคนนกปลอมเหรอ ต่อโต้งทุกคน นะฮะหาง่ายมากเลย ดอกบัวสวย นี่ฮะมีซีกาแฟสดอยู่ข้างหน้านะฮะ นี่บรรยากาศนะฮะเรามาก่อนเที่ยงไม่นั้นจะเต็มร้านเลยฮะทุกคน นี่ทุกคน ว้ายมีจักรยานแอบอยู่ด้วยดูสิเหมาะกับเรามาก นะฮะเนี่ยฮะ มาพักที่ Home resort เนี่ยฮะโอ้โหโชคดีว่ามีจักรยานให้ด้วยเหมือนเรามีบุญเนาะมาเมืองนเรศวรแล้วแบบมามีอะไรที่แบบว่า support ให้ตลอดเวลาเลยจังหวัดนี้จังหวัดโน้นนะฮะแต่ที่แน่ๆคือเรามาประทับใจกับบรรยากาศไม่น่าเชื่อเนาะว่าต่อโต้งเนี่ยจะอยู่ใกล้กับ Home resort อย่างที่กว่าที่เราคิดเพราะเรา search หา Google Map มันบอกว่าสองกิโลกว่าทุกคน เราก็นึกว่าไกลปรากฏว่าปั่นมายังไม่ทันไรเลย ถึงแล้วคน นี่ไงแยกหนองอ้อเห็นไหม ชัดๆเลย <laughs> เดี๋ยวจะปั่นกลับไม่จะจับเวลานะว่ากี่นาทีทุกคน เส้นนี้เขาไปไหนอะครับพี่ เส้นนี้ไปกำแพงเพชรทุกคนแม่ค้าบอกนะฮะ นี่มีนกปลอม น่ารักจังเลย ครบครันนะฮะมี Wi-Fi ด้วยทุกคน เขาบอกว่า Home resort เนี่ยข้างหลัง Home resort สามารถปั่นมาทางซอย แถวๆนี้ได้อยู่นะ แต่เราปั่นมาทางเส้นทางหลวงหลักดีกว่าทุกคน นะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวามานี่ นะฮะ เข้ามาจำง่ายๆประปาฮะการประปาส่วนภูมิภาคหนองอ้อแยกหนองอ้อจบเลยหนองอ้อนะจำง่ายๆทำเสียงจะได้จำได้ทุกคน นะฮะ นี่ฮะ มียอดมีลอดช่องวัดเจดด้วยเนาะมาถึงนี้เลยทุกคน มีขนมหวานให้ด้วยฮะ มีที่นั่งด้านหน้าฮะเห็นไหมลูกค้ามา สวยนะฮะด้านหน้าของต่อโต้งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะจะมีซีกาแฟสดด้วยทุกคนนี่เป็นของที่ต้องคู่กันนะฮะทุกคน ต่อโต้งเขาจะเน้นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นขาหมูกะเพราขาหมูกะเพรากะเพราหมูตุ๋นด้วยนะกะเพราขาหมูด้วยทุกคน กาแฟสดอ๋อส้มตำก็มีนะทุกคนเรามัวแต่มอง นะฮะเนี่ยมีส้มตำด้วยแล้วก็ตรงนี้เส้นไปทางกำแพงเพชรใครจะไปน้ำตกคลองลานกำแพงเพชรพิษณุโลกก็อยู่ใกล้กับสุโขทัยสุโขทัยไปจากนี้ประมาณ ห้าหกสิบ กิโลทุกคนถ้าเกิดใครไปเที่ยวสุโขทัยนะไปอุทยานประวัติศาสตร์คุ้มมากนะฮะไปอุดหนุนพวกมะยงชิดมะยงชิดจะเยอะนะ เออแล้วก็ก็มาพิษณุโลกมาพักในเมืองก็มาค้างที่ Home resort นอกเมืองนั่งถ้าเกิดประหยัดน้ำมันก็จอดรถทิ้งเอาไว้ในเมืองก็ได้ทุกคนแล้วก็นั่งสองแถวยี่สิบห้าบาทรถสองแถวเมรถสองแถวรถประเภทแบบสองแถวอะปิกอัพสองแถวอะฮะที่เป็นแอร์สีม่วงๆทุกคนหาง่ายมากแล้วก็มีวิ่งตลอดนะฮะไม่เหมือนบางจังหวัดนะฮะสองแถวจะหายากมากทุกคน สองแถวจะหายากมากเลยอย่างที่จังหวัดอะไรนะอ๋อลำปางสองแถวจะแบบแทบจะไม่มีคนนั่งนะฮะทุกคน รอนานหรือแม้แต่ที่จังหวัดเอ่ เนี่ยค่ะ ชุมพรจะไปหาดทรายรีอย่างเงี้ยจะต้องรอนานมากนอกจากไปแท็กซี่คนละสี่สิบบาท ถ้าเกิดว่าไม่มีคนเขาก็จะบอกว่าไปได้ไหมห้าสิบบาทหกสิบบาทเขาก็จะขอขึ้นไปคนเดียวเลยประมาณแบบรอตั้งนานแล้วไม่มีลูกค้าประมาณนี้เลยทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศตอนโต้งนะฮะตอนเที่ยงเที่ยงถ้าเกิดเรามานั่งถึงเราไม่ได้มานั่งกินในร้านเดี๋ยวเราไปกินที่โรงแรมค่ะเราจะไปนั่งแซบกันที่โรงแรมที่ Home resort ทุกคน นะฮะเพราะที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นขวัญใจตอนช่วงเที่ยงด้วยบ่ายๆอย่างเงี้ยคนจะแน่นค่ะทุกคนนะฮะ คนจะแน่นค่ะฉะนั้นเราต้องมาช่วงที่คนยังไม่มีเท่าสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็มีคนนั่งอยู่ สามสี่ โต๊ะแล้วนะฮะทุกคนงั้นเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปแซบกันที่ Home resort จะได้ปั่นจักรยานไปให้ดูด้วยนะว่าไกลแค่ไหน นะครับ ใกล้ๆเอง จากสี่แยกหนองอ้อนะแยกที่จะมุ่งหน้าอีกประมาณไม่ถึงกิโลก็จะถึงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะก็คือแยกหนองอ้อจะอยู่ใกล้กับ Home resort เป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดค่ะขอบอกให้ฮะในย่านนี้ค่ะนะครับ